จะไปไม่กลัวไปหาไม่ตั้งตัวไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ตั้งหลักตั้งฐานจะทำงานด้วยหัวใจจะมุ่งมั่นต่อไป ที่สู้ที่ทนเพราะมีคนเฝ้าคอยฉันจึงไม่ยอมถอยฉันจะสร้างความหวังใหม่ เอาแรงแห่งรักมาเป็นแรงแห่งใจจะแงนหน้ามองไป ที่ฟ้าใหม่ ไม่ตั้งตัว ไม่ตั้งตัว ที่ฟ้าใหม่ ไม่ตั้งตัว
ฟ้าใหม่ไมค์ตั้งตัว เวทีของคนมีฝันเราจะสานความหวังสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริง เรายังคงอยู่กับแชมป์หนึ่งสมัยน้องเนยเด็กสาวกตัญญูที่ร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อช่วยครอบครัวของเธอ
ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์เปิดหมวกร้องเพลงค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าเงินที่จะพอใช้รายจ่ายก็ดีใจหายเหนื่อย
คือตอนนี้หนูอยากได้เงินทุนไปซ่อมแซมรถซาเล้ง3ล้อค่ะให้คุณตาเพราะว่าคุณตาก็เดินไม่ค่อยไหวตาของหนูนะคะก็พิการค่ะขาขาดข้างหนึ่งค่ะ
วันนี้เรามาให้กำลังใจเอาใจช่วยน้องเนยว่าจะสามารถป้องกันแชมป์เข้าไปค้นหาไมค์ที่มีเสียงดังเจอหรือไม่ ถ้าหาเจอ M150 จะมอบเงินรางวัลเพื่อเป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิต สานความหวังให้เป็นจริงทันที
และวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนอยากฟังเสียงของเขาอย่างมากแต่ไม่มีผลต่อคะแนนนะครับเปิดเวทีแบบสวยหรูสำหรับแชมป์หนึ่งสมัยของเราน้องเนย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบหูให้ตั้งลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าเต เพียนมาออดออดซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสนี เม เสียดายจัง เสียดายจัง
คราวที่แล้วเป็นแบบว่าช้าๆใช่ไหมลูกแต่คราวนี้ก็เป็นเพลงเร็วสนุกไม่กดดันนี่นะเพราะมันไม่ต้องแข่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถ้าแข่งแล้วก็โอ้โหเครียดเลย เดี๋ยวเราแข่งจะได้รู้ว่าเป็นยังไงพอแข่งปุ๊บจะเริ่มกดดันทันทีเลยเอาละอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าการแข่งขันจะจบลงอย่างไรเอ้ารักษาแชมป์ให้ได้นะลูกประจำที
ขอบคุณค่ะ
่ อีกหนึ่งคนที่มีความหวังขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บุญสวนจากกาฬสินธุ์ครับ พี่บุญสวนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนไหวไหมพี่บุญสวน
ไม่ครับ
โอเคนะ
ครับ
พี่บุญสวนมาจากกาฬสินธุ์สิ่งที่พี่บุญสวนอยากได้วันนี้ที่มาคืออะไรครับ
เป็นทุนไปซื้อรถซาเล้งพ่วงข้างครับ
ไปซื้อรถซาเล้งพ่วงข้าง
ครับ
มันจะช่วยชีวิตพี่บุญสวนยังไง
เพื่อจะไป ต่อทุนขายของครับ
ไปขายของขายอะไรครับพี่บุญสวน
ครับ ขายข้าวมันไก่ครับ
ขายข้าวมันไก่
โถ นะ
เนี่ยเห็นไหม
เออเขาก็ไม่ได้หวังเยอะแยะอะไร
เออไม่ได้หวังเยอะแยะเห็นไหม
สิเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรมาก
หวังเยอะแยะอะไรเลยเนาะ
ก็ขอให้แบบว่ามีอาชีพที่ดีขึ้น
อืม
อาชีพนี้จะทำให้เขาอยู่รอดและง่ายขึ้น เพราะภรรยาของเขาก็เริ่มชรามากขึ้น
มาวันนี้นะครับผมก็อยากมาขอเงินทุนเพื่อจะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเพื่อจะขายข้าวมันไก่กับภรรยาครับผม ตัวผมตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับเป็นกระดูกทับเส้นไม่ได้ทำงานมาเป็นปีแล้วครับผม ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ไปขายของไปขายรองเท้านะครับไปตาม จังหวัดต่างๆแล้วก็ยกของหนักครับ ก็เลยเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ เวลาแบกไม่ใช่คู่สองคู่ครับเราต้องแบกเป็นถึง10 ถุงครับผม ตอนแรกนะครับผมก็ว่าจะรู้ว่ามันเป็นกระดูกทับเส้นเพราะว่ามันจะมึนชา แขนขาไม่มีแรงครับผม แรกๆผมก็ฝืนนะครับผมก็ฝืนยกของหนัก แต่ถ้าไม่ทำมันก็ ไม่มีรายได้เข้ามานะครับผมก็ต้องฝืนทำแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องหยุดทำเพราะ มันยกไม่ได้แล้วครับผม พอออกจากงานมาผมก็รู้สึกว่าเป็นภาระของภรรยานะครับ ภรรยาทำงานคนเดียว ช่วงนี้ภรรยาผมก็ เป็นช่างเสริมสวยนะครับผม แล้วเขาก็อายุมากแล้วนะครับแก่กว่าผม10 กว่าปี ก็รู้สึก ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย
เป็นรักต่างวัย วันนี้เนี่ยพี่บุญสวนอายุ
44 ปีครับ
44 ภรรยาอายุ
65
65 21 ปี
เท่า
เท่าเจ๊ไหม
เท่ากัน
เจ๊ดูอนาคตไว้เลย
เหมือนแม่กับลูกแล้วจ้ะ
เหมือนแม่กับลูกแหละ
เมื่อกี้นั่งกินข้าวเหมือนกันเลยนึกเลย
แต่ตอนย้อนวัยอ่ะมันไม่เหมือนไงเพราะวันนี้มันดูวัยชราแต่ย้อนกลับไปเมื่อ
ค่ะ
ภรรยาของพี่บุญสวนอายุ 40 พี่บุญสวนอายุ 19 นั่นแน่อันนั้นกรุยกรุยกรุย แต่ไม่เคยมีผัวมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแต่งงานไม่เคยจีบไม่อยากใช้ชีวิตอยู่แบบไม่มีสามีอย่างนั้น
จ้ะ
แล้วอยู่ๆไปเจอกันได้ไงพี่บุญสวนไปเจอกันได้ไง
เจออยู่ที่บ้านเขาแล้วครับ
ไปเจออยู่ที่บ้านพี่บุญสวนไปทำอะไร
ครับ ไป เที่ยวกับบ้านพี่ชายครับ
ไปบ้านพี่ชาย
ครับพอดีบ้านพี่ชายไปได้เมียอยู่
อ
บ้านเขาพอดีครับผม
ยู่หมู่บ้านนี้ อ๋อแล้วไปก็เลยรู้
ครับพอเลย
มีสาวยังไม่มีผัวอยู่ที่นี่ <laughs> คำล่ำลือเขาว่าอย่างนั้น มีการนัดแนะพบปะ แน่
สาวยังไม่มีผัว
ข่าวสาวเอาจริงๆสาวมีผัวแล้วไม่เอาได้ไงล่ะเดี๋ยวก็โดนกระทืบตาย พี่บุญสวนก็ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีเมียอะไรมาก่อนเลย
ไม่ครับ
นี่ ต่างคนต่างไม่เคยนะจริงๆมีญาติแนะนำกันว่าเนี่ยโสดทั้งคู่ไม่มีแฟนทั้งคู่
ครับ
สุดท้ายก็คุยกันกี่วันถึงตกลงปรงใจ
ประมาณ 3-4 วันครับ
3-4 วันก็3-4 วันนี้ถึงขั้นแต่งงานเลยไหม
อยู่ด้วยกันครับ
อยู่ด้วยกันเลย เฮ้ย ต้องคิดนะคนนี้ไม่เคยมีแฟนไม่คบไม่อะไรอ่ะสองคนอ่ะแล้วมาเจอกัน 3-4 วันโอเคอยู่ด้วยกัน จบ
แสดงว่ามันคลิกมาก
มันคลิกมากเลยนะ
ครับ
พอยิ่งได้คุยมันประทับใจอะไรในตัวของพี่ปานีครับ
บางทีเขาคุยเก่งเหมือนกันนะครับ
เขาคุยเก่งเหมือนกัน
ครับแต่ก่อนคุยไม่เก่งครับ
พี่บุญสวนนะคุยไม่เก่งแต่เขาอะคุยเก่ง
ไม่ครับ <laughs>
อ๋อเราก็ใช่ย่อยนะปราณี ตอนที่เขาขอแต่งงานนะ3 วันก็ขอเลยปะ ขอมาอยู่ด้วยกันเลยพูดว่าอะไรพี่บุญสวนพูดว่าอะไร
ไปอยู่ด้วยแล้วครับ
แค่นี้เหรอ
ครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
เดี๋ยว
ครับ
ไอ้คำนี้คือการคู่รักเหรอ ว่าจะไปอยู่ด้วยนะ แล้วตอนนี้ตอบว่าอะไรครับ
โอเคเลย
โอเคเลยโอเคเลย
ถูกใจอะไรพี่บุญสวนพี่ปานีถูกใจอะไรเขา
ไม่เขาก็เป็นคนซื่อๆเขาก็ดีเหมือนกันนะคะ
อ๋อเพราะเราเจอเราอาจจะเห็นคนนู้นคนนี้มันดูเล่ห์เหลี่ยมเยอะแต่คนนี้เขาดูเป็นคนซื่อๆ
อ่า จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ๋อนี่ไงเขาชอบพี่บุญสวนเพราะพี่บุญสวนดูเป็นคนซื่อๆ เขาเคยเจ้าชู้ไหมพี่ปานี
ไม่เคยค่ะ
หีบรองเท้าห่อไปขายตามต่างจังหวัดอ่ะมีไหม
ไม่มีค่ะไปด้วยกันค่ะ
เหรอ ฮะ
ไปด้วยกัน
อ๋อ ทางนี้แบกทางนี้เดินสิงอยู่ข้างหลัง ไปขายด้วยกันนี่แหละ 7-8 ปีก็ขายรองเท้าอยู่กันมาวันนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ยวันปีนี้44จาก19อ่ะ
25 ปี
25 ปีนี่สะเจนี่เจ้าแม่ศาสตร์แห่งตัวเลขเป๊ะเป๊ะ
แต่นี่ถูก
เป๊ะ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  พออยู่กันมา25 ปี ความรักจืดจางลงไปไหมฮะรักต่างวัยมันมีอุปสรรคไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเลย
แม่ถึงจะเป็นรักที่ต่างวัยแต่อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเลยครับช่วงหน้าเรามารอชมความน่ารักของทั้งคู่กันต่อนะครับ
รักมากครับ
รักใครรักใคร
รัก เมียครับผม
เรียกกันว่าไงเรียกกันว่าไงพี่บุญสวน
เรียก เหี่ยว
เหี่ยวครับ
น่ารัก น่ารักดีอ่ะ
พี่เหี่ยวเรียกพี่บุญสวนว่าไง
ปาก
ปาก แปลว่าอะไร อ๋อปากกว้างอ๋อ อยู่ที่บ้านเนี่ยเคย จัดงานแต่งงานอยู่บนเวทีเป็นเรื่องเป็นราวปะหรือแค่ผูกข้อมือก็อยู่ด้วยกันเลย
ข้อมือด้วยกันอยู่ด้วยกันเลย
ยังไม่เคยแบบมีการจัดงานอะไรเลยใช่ไหม
ยังครับ
ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายวันนี้เป็นวันฉลองมงคลสมรส ระหว่าง คุณเหี่ยวและคุณปาก นี่คือภาพที่ไม่เคยได้ถ่ายเพราะว่าเขาแค่ผูกข้อมืออันนี้จะเก็บเป็นประวัติศาสตร์ของครอบครัวเขาเลยพร้อม 1 2 3
ไม่ตั้งตัว